มาแลปานนนยตอ่ะโซเชียลขึ้นเกาหลีแลมองกี่กี่กูคนยตเลยนนแ้ชากนชาเออปนมาชาตินดิเปล่านี่เยตัวขึ้นเกาหลนะอีตุตุ๊ก็กลัวเลยช Nói chị hổng nói cho biết chớ tê nó cho biết chớ tê cháu nơ Sát cơ tô sát cơ

ก็ช่วมูก็ช่วยเจี๋นะก็ก็ต้องก็อ่ะชาเอามอมาปั้งต่อไหมชิบไปนะโอ๋อาสาวเดินหาตัเดินของจ๋าเจน๋มุปังอ่ะโอเคอยู่เจี๋ยหาโน้ตเอ็งนะโอเคเจี๋ปิ้วเจี๋ยปังอ่ะเจี๋ยต่อให้เราไปเจีเนอ นอนนะเราไปเจออชุดตัวเสียแกนันหน่อเหรอไปไปนอนนะเราไปเจออ